ข้าวงามๆปีนี้ราคาข้าวสิเป็นจั่งใดน้อครับ
โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชย จะต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ราคาประกันรายได้สำหรับปีนี้นะคะ เป็นข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละ สิบสี่ ตัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท สิบหก ตันต่อครัวเรือนค่ะ ข้าวเจ้า หนึ่งหมื่น บาท สามสิบ ตันต่อครัวเรือน ข้าวหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ยี่สิบห้า ตันต่อครัวเรือน ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สิบหก ตันต่อครัวเรือนค่ะ
โดยเกษตรกรสามารถเข้าร่วมโครงการประกันได้แปลงละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพื่อไม่ให้มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนในส่วนของการจ่ายเงิน ธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดภายใน สาม วันทำการ นับตั้งแต่วันที่คณะอนุกรรมการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบและเพื่อเป็นการลดภาระในการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ เกษตรกรไม่ต้องทำสัญญาประกันรายได้กับธกส.สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม หรือธกส.ใกล้บ้าน